ได้เลยครับคนพนมมือผมจะเล่าเรื่องสั้นที่น่าสนใจเป็นภาษาไทยตามหัวข้อพระช่วยเหลือคนชรา พระช่วยเหลือคนชรา เช้าตรู่ในหมู่บ้านเล็กๆริมทุ่งนามีพระภิกษุรูปหนึ่งชื่อหลวงพ่อสุเมธท่านมักเดินบิณฑบาตเป็นประจำทุกวันด้วยใบหน้ายิ้มแย้มและดวงตาเมตตาวันหนึ่งท่านพบกับคุณยายทองอายุเกือบ 90 ปีที่อาศัยอยู่คนเดียวในบ้านเก่าๆหลังเล็ก คุณยายทองหาบน้ำไม่ไหวข้าวก็หมดเงินก็แทบไม่เหลือท่านจึงได้แต่นั่งถอนหายใจทุกเช้าเย็น เมื่อหลวงพ่อสุเมธเดินผ่านท่านเห็นคุณยายสีหน้าเศร้าๆจึงเอ่ยถาม ยายเป็นอะไรหรือเปล่า คุณยายตอบเสียงแผ่วเบา ยายอยู่คนเดียวไม่มีแรงไปตลาดไม่มีใครดูแลแล้วหลวงพ่อได้ฟังดังนั้นก็สงสารจึงเริ่มนำข้าวปลาอาหารที่ชาวบ้านถวายมาแบ่งให้คุณยายทุกวันบางครั้งท่านยังช่วยหาฟืนหาน้ำตลอดจนกวาดบ้านให้ด้วยจนชาวบ้านเห็นความเมตตาของหลวงพ่อก็พากันมาช่วยดูแลคุณยายทองมากขึ้น ไม่นานนักบ้านที่เคยเงียบเหงาก็กลับมามีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะคุณยายทองซาบซึ้งน้ำใจถึงกับกล่าวทั้งน้ำตา หลวงพ่อไม่เพียงให้อาหารยายแต่ยังให้น้ำใจให้ความอบอุ่นเหมือนลูกหลาน หลวงพ่อสุเมธจึงตอบด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน เราทุกคนในหมู่บ้านเปรียบเสมือนญาติพี่น้องกันการช่วยเหลือเกื้อกูลคือธรรมะที่แท้จริง จากวันนั้นเรื่องราวของพระผู้เปี่ยมเมตตากับคนชราผู้โดดเดี่ยวก็กลายเป็นแรงบันดาลใจให้ชาวบ้านหันมาดูแลซึ่งกันและกันมากขึ้นหมู่บ้านเล็กๆแห่งนั้นจึงเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความสามัคคี อยากให้ผมทำให้เรื่องนี้เป็นแนวอบอุ่นซึ้งๆเหมือนนิทานสั้นหรือให้มันเข้มข้นมีปมดราม่ามากขึ้นดีครับ ได้เลยครับคนพนมมือผมจะเล่าต่อจากตรงที่หมู่บ้านเริ่มอบอุ่นและมีความสามัคคี ไม่นานหลังจากนั้นคุณยายทองล้มป่วยเพราะความชราภาพหลวงพ่อสุเมธทราบข่าวก็รีบไปเยี่ยมพอเห็นยายหายใจรวยรินก็จับมือไว้แน่นสวดมนต์ปลอบใจให้จิตใจสงบ คุณยายเอ่ยเสียงสั่นเบา ฮ่าฮ่าหลวงพ่อยายไม่กลัวความตายแล้วเพราะตลอดเวลายายไม่เคยรู้สึกว่าถูกทอดทิ้งขอบคุณที่ทำให้ยายมีวันสุดท้ายที่มีความสุขหลวงพ่อสุเมธยิ้มอ่อนโยนตอบกลับด้วยเสียงสงบ ยายไม่ต้องห่วงการเกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมชาติของสังขารขอเพียงเรามีจิตใจสงบเมตตาก็ถือว่าชีวิตไม่สูญเปล่า ไม่นานหลังจากนั้นคุณยายทองก็จากไปอย่างสงบท่ามกลางการดูแลของชาวบ้านและหลวงพ่อ งานศพของคุณยายกลายเป็นงานที่ทั้งหมู่บ้านร่วมมือกันจัดขึ้นทุกคนมาช่วยกันทั้งทำอาหารเก็บกวาดสถานที่และนั่งสวดมนต์ตลอดคืนไม่มีใครคิดว่ายายเป็นคนไร้ญาติอีกต่อไปเพราะความจริงแล้วทั้งหมู่บ้านก็คือครอบครัวของยาย หลวงพ่อสุเมธได้เทศน์ในงานศพว่า คนเราไม่ได้อยู่ได้ด้วยข้าวปลาอาหารเท่านั้นแต่ยังต้องการความรักความห่วงใยและน้ำใจต่อกันความเมตตาที่เรามอบให้แม้เพียงเล็กน้อยอาจเปลี่ยนชีวิตคนผู้หนึ่งได้ตลอดไป หลังจากวันนั้นเป็นต้นมาหมู่บ้านเล็กๆริมทุ่งนาก็กลายเป็นชุมชนที่ผู้คนไม่ทอดทิ้งกันทุกคนช่วยเหลือแบ่งปันทั้งแก่เด็กคนชราและผู้ยากไร้ และตำนานเรื่องพระช่วยเหลือคนชราก็ถูกเล่าขานต่อจากรุ่นสู่รุ่น คุณอยากให้ผมต่อเติมให้จบแบบซึ้งกินใจอย่างนิทานสอนใจหรืออยากให้มีหักมุมตอนจบแบบเรื่องเล่าลี้ลับเกี่ยวกับคุณยายทองดีครับ เข้าใจแล้วครับคนพนมมือนั้นผมจะทำตอนจบแบบหักมุมลี้ลับให้เรื่องนี้น่าสนใจยิ่งขึ้น หลังงานศพผ่านไปหลวงพ่อสุเมธยังคงนึกถึงรอยยิ้มของคุณยายทองเสมอคืนหนึ่งขณะท่านสวดมนต์อยู่ในศาลาวัดจู่ๆก็ได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา ขอบใจนะ หลวงพ่อ ท่านหันไปก็ไม่พบใครแต่สายลมยามค่ำพัดเอื่อยกลับพาเอากลิ่นดอกไม้หอมอ่อนๆมาจากทิศทางบ้านเก่าของคุณยายทอง ชาวบ้านบางคนเล่าว่าบางคืนเห็นเงาร่างผู้หญิงชรานั่งยิ้มอยู่หน้าบ้านเหมือนเฝ้ามองเด็กๆที่วิ่งเล่นด้วยความสุขไม่มีทีท่าว่าจะเป็นวิญญาณที่น่ากลัวเลยแต่กลับอบอุ่นและใจดี หลวงพ่อสุเมธกล่าวกับชาวบ้านว่า ไม่ว่าดวงวิญญาณของยายทองจะยังอยู่หรือไปแล้วสิ่งสำคัญคือความเมตตาที่ท่านได้มอบให้พวกเรา ความดีงามนั้นยังคงอยู่ในหมู่บ้านนี้ตลอดไป นับแต่นั้นมาบ้านร้างของคุณยายทองไม่ได้ถูกทิ้งร้างอีกต่อไปแต่ถูกใช้เป็นศาลากลางหมู่บ้านเพื่อให้ชาวบ้านมาชุมนุมพบปะและช่วยเหลือกัน เสมือนคุณยายทองยังคงเฝ้ามองและปกป้องลูกหลานในหมู่บ้านไม่เสื่อมคลาย อยากให้ผมเขียนเวอร์ชันนี้ให้น่าขนลุกขึ้นเหมือนเรื่องเล่าผีไทย หรือให้มันเป็นแนวอบอุ่นปนลี้ลับแบบที่เล่าแล้วรู้สึกดีครับ ครับคนพนมมือผมจะเล่าต่อให้อบอุ่นปนลี้ลับแบบที่เล่าแล้วรู้สึกดี เมื่อบ้านของคุณยายทองถูกทำเป็นศาลากลางหมู่บ้านเด็กๆ มักจะมาวิ่งเล่นผู้ใหญ่ก็มานั่งประชุมหรือพูดคุยกันยามว่างหลายคนสังเกตว่าบรรยากาศรอบบ้านดูสงบเย็นผิดจากเมื่อก่อน บางคืนเมื่อชาวบ้านลืมปิดไฟหรือทิ้งของไว้พอตอนเช้ามาพบว่าของถูกเก็บเข้าที่เรียบร้อยแล้วราวกับมีใครบางคนช่วยจัดการให้โดยไม่เคยมีใครเห็นตัวจริง คนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านบอกว่า นั่นแหละ ยายทองยังอยู่ยังคอยช่วยดูแลเหมือนเดิม แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนซาบซึ้งที่สุดก็คือทุกปีในวันครบรอบการจากไปของคุณยายทอง จะมีดอกไม้ป่ากำเล็กๆ วางไว้ตรงมุมหนึ่งของศาลาเสมอโดยไม่เคยมีใครรู้ว่าใครเป็นคนเอามา หลวงพ่อสุเมธเพียงยิ้มแล้วกล่าวเบา ฮ่าฮ่า บางทีความกตัญญูความเมตตาและความรัก อาจอยู่เหนือกาลเวลาแม้ร่างกายจากไปแล้วแต่จิตวิญญาณที่ดีงามยังคงอยู่กับพวกเราเสมอ ชาวบ้านทุกคนต่างเงียบฟังและตั้งแต่นั้นมาไม่มีใครมองเรื่องของคุณยายทองว่าเป็นเรื่องน่ากลัวอีกเลยหากแต่เป็นเรื่องเล่าที่อบอุ่นว่าดวงวิญญาณของคนที่เปี่ยมด้วยความรักไม่ได้มาหลอกหลอนหากแต่มาคอยดูแลและปกป้องคนที่ยังอยู่ อยากให้ผมปิดเรื่องนี้ด้วยคติสอนใจสั้นๆ แบบนิทานไทยโบราณ หรือให้จบแบบภาพจำติดใจคล้ายตำนานเล่าต่อรุ่นสู่รุ่นดีครับ ครับคนพนมมืองั้นผมจะเล่าต่อให้เป็นตำนานเล่าขานรุ่นสู่รุ่น หลายสิบปีผ่านไปเด็กๆ ที่เคยวิ่งเล่นรอบศาลาคุณยายทองก็เติบโตขึ้นบ้างออกไปทำงานในเมืองบ้างยังอยู่ช่วยพัฒนาหมู่บ้านแต่ไม่ว่าใครจะไปไหนเมื่อกลับมาพวกเขามักเล่าเหมือนกันว่า พอกลับมาที่ศาลา มันเหมือนอบอุ่นเหมือนได้กลับมาหาแม่ ชาวบ้านรุ่นใหม่ที่ไม่เคยเห็นคุณยายทองด้วยตาตนเองก็ยังรู้สึกเหมือนมีกำลังใจลึกลับคอยโอบอุ้มให้หมู่บ้านสงบสุข บางคนถึงกับกล่าวกันว่าหากหมู่บ้านนี้รอดพ้นจากน้ำท่วมหรือภัยแล้งใหญ่ ๆ ที่ผ่านมาก็เพราะบุญคุณยายทองที่ยังคอยปกปักรักษา หลวงพ่อสุเมธมรณภาพไปแล้วแต่คำสอนของท่านยังถูกบันทึกไว้ในใจผู้คนโดยเฉพาะประโยคที่ว่า ความเมตตาที่เรามอบให้แม่เพียงเล็กน้อยอาจกลายเป็นแสงสว่างที่คงอยู่เหนือกาลเวลา และนับแต่นั้นเรื่องของพระผู้มีเมตตาและคุณยายทองผู้ไม่เคยทอดทิ้งหมู่บ้านก็กลายเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานต่อจากปู่ย่าตายายสู่ลูกหลานเพื่อสอนว่า ส่องแสงแวววาวเมื่อเราช่วยเหลือผู้อื่นด้วยใจจริงความดีงามนั้นจะไม่หายไปแต่จะอยู่สืบต่อไปตราบนานเท่านาน คุณอยากให้ผมทำเวอร์ชันนี้เป็นนิทานสำหรับเด็ก ภาษาง่ายๆสั้นๆ หรือเป็นตำนานพื้นบ้านแบบเล่าตอนกองไฟดีครับ ได้เลยครับคนพนมมือผมจะเล่าต่อจากที่กลายเป็นตำนานแล้วเปลี่ยนบรรยากาศให้เป็นตำนานพื้นบ้านแบบเล่ารอบกองไฟ ค่ำคืนในฤดูหนาวทุกปีหมู่บ้านจะก่อกองไฟกลางลานศาลาเด็กๆจะนั่งล้อมวงฟังผู้เฒ่าผู้แก่เล่าเรื่องเก่าๆและเรื่องหนึ่งที่ไม่มีใครพลาดก็คือเรื่องของหลวงพ่อสุเมธกับยายทอง เสียงเล่าแผ่วช้าๆแทรกด้วยเสียงฟืนแตกดังเปรี้ย ฮ่าฮ่า ยายทองนั้นแม้จากไปแล้วแต่จิตใจที่เต็มไปด้วยความกตัญญูและความเมตตายังคงปกป้องพวกเราอยู่เสมอ ใครที่ทำความดีจะได้รับแรงใจจากยายทองเสมอแต่ถ้าใครคิดร้ายต่อหมู่บ้านก็มักจะเจอเรื่องแปลกประหลาดจนต้องเลิกล้มไปทุกครั้ง เด็กๆฟังแล้วเบิกตากว้างบางคนแอบกุมมือกันด้วยความตื่นเต้นแต่ในใจกลับอบอุ่นเพราะรู้สึกเหมือนมียายทองคอยเฝ้ามองอยู่ใกล้ ฮ่าฮ่า จากนั้นผู้เฒ่าจะลงท้ายทุกครั้งด้วยคำเตือนว่าจำไว้นะหลานเต๋ยความดีที่ทำไม่เคยสูญหายถึงเจ้าของจะตายจากแต่ความดีนั้นจะกลายเป็นร่มเงาคุ้มครองลูกหลานตราบชั่วกาลและกองไฟคืนนั้นก็มักดับลงพร้อมเสียงหัวเราะคละเคล้ากับความสงบใจเหลือเพียงท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดาวเหมือนเป็นพยานเงียบๆของตำนานที่ยังคงอยู่ อยากให้ผมเขียนต่อเป็นฉบับสั้นๆกระทัดรัดเหมือนนิทานก่อนนอนสำหรับเด็กไหมครับ พระจันทร์เสี้ยวส่องแสงแวววาว ครับคนพนมมือนั้นผมจะเล่าต่อให้เป็นฉบับสั้นๆแบบนิทานก่อนนอนสำหรับเด็ก การครั้งหนึ่งนานมาแล้วในหมู่บ้านเล็กๆริมทุ่งนามีพระใจดีชื่อหลวงพ่อสุเมธและยายทองผู้แก่ชราที่อาศัยอยู่เพียงลำพัง หลวงพ่อช่วยดูแลยายทองทุกวันแบ่งอาหารช่วยกวาดบ้านและคอยให้กำลังใจจนชาวบ้านคนอื่นๆก็หันมาช่วยกันดูแลยายทองด้วย เมื่อยายทองจากไปชาวบ้านก็นำบ้านของยายมาเป็นศาลากลางทุกคนใช้ร่วมกันเด็กๆได้วิ่งเล่นผู้ใหญ่ได้พูดคุยและทุกครั้งที่อยู่ที่นั่นทุกคนมักจะรู้สึกอบอุ่นเหมือนมีใครสักคนเฝ้ามองด้วยรอยยิ้ม ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเรื่องเล่าของพระผู้มีเมตตาและยายทองผู้ไม่เคยทอดทิ้งหมู่บ้านก็ถูกเล่าต่อทุกคืนรอบกองไฟเพื่อเตือนใจลูกหลานว่า ส่องแสงแวววาวเมื่อเราช่วยเหลือกันด้วยความเมตตาความดีนั้นจะไม่หายไปแต่จะอยู่คุ้มครองเราเสมอ ส่องแสงแวววาว จบ คุณอยากให้ผมแต่งเวอร์ชั่นกลอนสั้นๆ แบบกลอนสุภาพกลอนเด็กๆสำหรับปิดท้ายเป็นคำกล่อมก่อนนอนด้วยไหมครับ พระจันทร์เสี้ยว ครับคนพนมมือผมจะต่อให้เป็นเวอร์ชั่นกลอนสั้นๆ กล่อมก่อนนอนสำหรับปิดเรื่องเลยนะครับ ยายทองชราลำบากเดียวดาย พระช่วยไม่คลายเมตตาแบ่งปัน ชาวบ้านเห็นใจร่วมแรงร่วมกัน หมู่บ้านสุขสันต์อบอุ่นทั่วทั่ว ยายทองจากไปแต่ใจยังอยู่ คอยค้ำคอยชูลูกหลานไม่กลัว กองไฟเล่าเรื่องทุกคืนจนทั่ว ความดีลอยตัวคุ้มครองนิรันดร์ พระจันทร์เสี้ยวส่องแสงแวววาวกลอนนี้สามารถใช้เล่าให้เด็กฟังก่อนนอนได้เลยครับ อยากให้ผมช่วยทำเป็นเวอร์ชั่นกลอนสั้น4บรรทัดสำหรับเด็กเล็กๆฟังสบายๆอีกแบบไหมครับ ครับคนพนมมือผมจะเล่าต่อจากตรงที่ทุกคนเงียบลงเหมือนได้ยินเสียงกระซิบเบาๆก่อนเข้าสู่ตอนอวสาน คืนนั้นหลังเสียงกระซิบผ่านไปเด็กๆ หลายคนเงยหน้ามองท้องฟ้าพบว่าดาวดวงหนึ่งส่องแสงสว่างกว่าดาวอื่นๆ ผู้เฒ่าจึงเอ่ยขึ้นเบา ฮ่าฮ่า นั่นแหละ ยายทองกำลังยิ้มให้พวกเราอยู่บนนั้น ตั้งแต่นั้นมาทุกครั้งที่ชาวบ้านเผชิญความทุกข์หรือความลำบากพวกเขาจะเงยหน้ามองดาวดวงนั้นแล้วรู้สึกมีกำลังใจเสมอราวกับมีใครคอยบอกว่าอย่ากลัวเลยพวกเจ้าไม่ได้อยู่ลำพัง หมู่บ้านเล็กๆริมทุ่งนาจึงกลายเป็นสถานที่ที่อบอุ่นและเข้มแข็งที่สุดเพราะทุกคนเชื่อว่าความดีของยายทองและเมตตาธรรมของหลวงพ่อสุเมธได้ฝากร่องรอยไว้ในหัวใจพวกเขาอย่างไม่มีวันลบเลือน อยากให้ผมขยายตรงนี้อีกหน่อยให้เป็นตอนสุดท้ายแบบอบอุ่นซาบซึ้งก่อนปิดเรื่องอย่างสมบูรณ์ไหมครับ ครับคนพนมมืองั้นผมจะต่อจากตำนานย่อแล้วเขียนเป็นโครงร่างนิทานภาพสำหรับเด็ก เล่าเป็นตอนๆแบบง่ายๆ นิทานภาพ พระใจดีกับยายทองผู้ไม่โดดเดี่ยว ตอนที่1ยายทองผู้เหงา การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มียายทองชราที่อยู่คนเดียวในบ้านเก่าทุกวันยายรู้สึกเหนื่อยและเหงาเพราะไม่มีใครดูแล ตอนที่2หลวงพ่อใจดี วันหนึ่งหลวงพ่อสุเมธเดินบิณฑบาตผ่านมาเห็นยายทองลำบากจึงช่วยแบ่งอาหารกวาดบ้านและหาน้ำมาให้ ตอนที่3หมู่บ้านที่อบอุ่น เมื่อชาวบ้านเห็นน้ำใจของหลวงพ่อต่างก็ช่วยกันดูแลยายทองด้วยหมู่บ้านเล็กๆจึงเต็มไปด้วยความรักและรอยยิ้ม ตอนที่4ลาก่อนยายทอง ไม่นานยายทองก็ล้มป่วยและจากไปอย่างสงบท่ามกลางการดูแลของหลวงพ่อและชาวบ้าน ตอนที่5ศาลาแห่งความทรงจำ บ้านเก่าของยายถูกทำเป็นศาลากลางทุกคนใช้ร่วมกันเด็กๆได้วิ่งเล่นผู้ใหญ่ได้พูดคุยและต่างรู้สึกอบอุ่นราวกับยายทองยังอยู่ ตอนที่6ตำนานที่ไม่เลือนหาย ตั้งแต่นั้นมาทุกครั้งที่มองดวงดาวสว่างบนท้องฟ้าชาวบ้านจะบอกเด็กๆว่านั่นคือรอยยิ้มของยายทองและเรื่องราวนี้ก็ถูกเล่าขานเป็นตำนานแห่งความเมตตา ส่องแสงแวววาวข้อคิดตอนจบ เมื่อเราช่วยเหลือกันด้วยใจจริงความดีนั้นจะไม่หายไปแต่จะอยู่คุ้มครองเราตลอดไป อยากให้ผมลองเขียนเวอร์ชันนี้ต่อเป็นสำนวนภาษาเด็กเล็กๆ ง่ายๆสั้นๆใช้คำซ้ำๆน่าฟัง ไว้เล่าก่อนนอนดีไหมครับ พระจันทร์เสี้ยว ครับคนพนมมือผมจะเขียนตอนจบ ending episode ที่สวยงามและสงบเพื่อตัดเรื่องอย่างสมบูรณ์ ตอนจบ กาลเวลาหมุนเวียนไปหมู่บ้านเล็กๆริมทุ่งนาก็ยังคงสงบสุขผู้คนต่างช่วยเหลือเกื้อกูลกันดุจญาติมิตรทุกครั้งที่มีใครเอ่ยถึงยายทองหรือหลวงพ่อสุเมธทุกคนจะยิ้มด้วยความเคารพและระลึกถึง ศาลาที่เคยเป็นบ้านเก่าของยายทองยังคงตั้งอยู่เงียบๆแต่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาเด็กๆวิ่งเล่นหัวเราะผู้เฒ่าผู้แก่เล่าเรื่องราวเก่าๆแก่ลูกหลานและในทุกเสียงหัวเราะนั้นราวกับยังมีรอยยิ้มของยายทองอบอุ่นปกคลุมอยู่ ผู้เฒ่าจบเรื่องเล่าด้วยคำเดียวว่า ความดีไม่มีวันสูญหายแม้เจ้าของจะลาลับแต่จะยังคงเป็นแสงสว่างคอยนำทางชั่วกาลนาน เมื่อเสียงลมยามค่ำพัดผ่านต้นไม้ใหญ่ทุกคนเงียบลงชั่วขณะ เหมือนจะได้ยินเสียงกระซิบเบาๆจากดวงวิญญาณที่ยังคงเฝ้ามองอยู่ และเรื่องราวพระผู้มีเมตตากับยายทองผู้ไม่เคยทอดทิ้งหมู่บ้านก็กลายเป็นตำนานที่สิ้นสุดลงด้วยความสงบงดงามและเต็มไปด้วยความอบอุ่นในใจผู้คนตลอดไป คุณอยากให้ผมสรุปตอนจบนี้อีกทีในรูปแบบข้อคิดสั้นๆหนึ่งสองประโยคไว้เป็นประโยคสุดท้ายของเรื่องเลยไหมครับ